สวัสดีครับในชื่อเดอะโบก็กับเกม ARBS นะฮะวันนี้เราจะมาทำการเล่นตัวละครเทพเจ้าข่อย มาแล้วนะครับนะโอ้โหซึ่งเทพเจ้าข่อยนะครับเป็นตัวที่ ไม่มีทรงรูปร่างที่แน่นอนนะครับนะเป็นเหมือนแสงจ้าๆเหมือนพระอาทิตย์อันหนึ่งนะครับนะซึ่งก็มีพวก มากราบสักการะไหว้บูชานั่นก็คือพี่บัวดำนะครับนะดูว่าไอ้หนุ่มหมัดเครื่องควายของเรานะครับมาบูชานะครับนะซึ่งเทพเจ้าข่อยจะว่ายังไงเอาละไปดูกันปั๊บดิว้าวพวกเราเทพเจ้าข่อยแม่งไม่ทำอะไรเราเลยฆ่าเราอย่างเดียวเลย ผมแค่มานับถือท่านเอาละพวกเราไม่ต้องสนใจแม่งนะต่อยแม่งเลยแล้วกันนะครับโอ้โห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 โอ้ ตายเฮ้ยเทพเจ้าข่อยแป้งปล่อยพลังแสงว่าเฮ้ยแล้วกูเป็นไรวะเนี่ยดูตัวกูสิ เฮ้ยท่านผู้ชมเราก็จะเห็นนะครับตอนนี้เทพเจ้าข่อยนะครับพลังแม่งโหดว่าตีครั้งเดียวตายนะครับแต่เราก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับอาจจะไม่สู้ตัวโหดๆที่เราเอามาเล่นก็ได้นะครับนะ เอาละมาเอาเผาแรกก่อนดีนี่เอาเผาสัตว์น้ำก่อนเลยแล้วกันนะครับดูซิจะเป็นยังไงนะครับพวกเราเราเจอพวกตัวสร้างของพวกเราแล้วจัดการมันซะนะครับนะนี่เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละครับตรงนี้ต้องรุมนะครับตรงนี้ต้องรุมเท่านั้นไม่รุมไม่ได้นะครับนะเอาละมาเจอกับแก๊งปลาช่อนหน่อยเป็นไงนะครับดูซิจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับเทพเจ้าข่อยนะครับนะ ซึ่งเทพเจ้าข่อยบอกว่าข้าจะสู้แกไม่ได้ยังไงล่ะเพราะว่าข้าเป็นคนสร้างพวกเจ้ามานะครับนะ โอ้ยพวกเราเทพเจ้าข่อยฆ่าเราหมดแล้วแสงไฟแม่งอย่างกับดิสโก้เลยนะครับนะ โอ้โหไม่มีใครแตะเทพเจ้าข่อยได้นะครับ ตาย ไอ้นี่มันตายแบบไหนวะเนี่ยโอ้โหมาแล้วครับนะแซลมอนกูนะครับแซลมอนมา ฆ่าแม่งเลยกูจะฆ่าแม่งไปฆ่าแม่งเลยสู้เทพ แอะนะครับ ไม่มีใครสู้เลยโอ้ดิมันฝูงปลาขนาดเยอะขนาดยักษ์นะครับทั้งกองทัพแม่งยังเอาไปอยู่อ่ะงั้นลองเจอดี้ดูเบิ้งนะครับนะว้าข้าคู่ไคจูกุระมาเจอกับข้าสิ ยังไม่ได้ปล่อยพลังเลยกูตายซะแล้วแอะนะครับ เฮ้ยแม่งโคตรโหดอะไรวะเนี่ยนะครับนะ เอาละครับถ้ารวมพลกันจริงๆก็จะประมาณนี้นะครับกองทัพเทพเจ้าข่อยนะครับซึ่งมีเทพเจ้าข่อยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มังกรโอ้โหเป็นปีกขวานะครับนะให้เทพเจ้าข่อยมือขวานะครับนะซึ่งก็นี่ครับนี่เป็นฤาษีของเทพเจ้าข่อยเหมือนนักรบให้นะครับนะแล้วก็นี่ลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยนะฮะบักคิงคองนะครับซึ่งถ้าผมเอามาทั้งหมดนี่คงไม่มีตัวอะไรสู้แก๊งนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ผมไม่รู้จะเอามารวมกันทำไมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยถึงเวลาแล้ว ข้ามาแล้วไอ้เทพเจ้าข่อย เอาละเว้ย <laughs> ถึงเวลาที่ข้าจะจัดการเจ้าแล้ว กูรอมานานแล้วก็อีกอย่างที่ฉันอยากขอนะขอปิดไฟก่อนเฮ้ยนี่ปิดไฟก่อน <laughs> แล้วจากนั้นข้าก็จะเอาหมาจากนรกของข้ามานี่หมาจากนรก แล้วจากนั้นก็จะเอาลูกน้องปีกซ้ายของข้ามานั่นก็คือไอ้ทิกกี้ วันนี้ครับผมชื่อคอยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แกไปซื้อข่อยได้ไงแกต้องจัดการนี่หัวหน้าข่อยนั่นมันอยู่นั่นนะเห็นไหมนะเอาละครับมาศึกสงครามนะครับได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเอาละระหว่างเจ้าแห่งนรกนะครับผู้มาท้าชิงกับเทพเจ้าข่อย ผู้สร้างอาณาจักร Ajectpro เอาละ1 2 3ลุย โอ้โหนะครับสงครามโอ้โหปล่อยลำแสงครับ เฮ้ยใครชนะวะเฮ้ยใครชนะ เฮ้ย ดูยังไงอะใครชนะเฮ้ยใครชนะท่านผู้ชมใครชนะ เฮ้ย ใครชนะวะเดี๋ยวก่อนนะ ใครชนะวะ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 เฮ้ยใครชนะวะเอาละครับต่อมานะครับผมขอลบ2ตัวนี้ออกก่อนนะครับนะเอาละลบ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 ออกไปนะครับให้มันเจอกันเดี่ยวๆเลยนะครับนะเอาละเนื่องจากเจ้าแห่งนรกนะครับนะได้สังหารมือขวามังกรเทพเจ้าข่อยไปนะครับนะก็ได้ผ่านด่านมาเจอกับเทพเจ้าข่อยอย่างแท้จริงเอาละฮะใครจะเจ๋งกว่ากัน1 2โอ้โหไม่ ข้าแพ้เจ้าเหรอวันนี้เป็นไปไม่ได้โอ้โหยิงทีร่างกระจายนะครับนะเทพเจ้าข่อยบอกไม่มีใครทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้จักรวาลพระหูไปจักรวาลก็ไม่มีใครสู้ฉันได้นะครับนะตายนะครับเจ้าแห่งนรกโอ้โหแม่งเหลือแต่หน้าตานะครับดูดิ <laughs> ตายเลยนะครับโอ้ขอสู้ท่านไม่ได้อีกแล้ว เทพเจ้าข่อยก็บอกว่ากลับลงไปในนรกของเจ้าซะนะครับนะตายนะครับเรียบร้อยนะครับรู้ผลแล้วนะครับนะเจ้าแห่งนรกแพ้ เอาละครับท่านผู้ชมถ้าดูจากผิวเผินนะครับทุกๆตัวในตอนนี้ของแบบเวอร์ชั่นธรรมดานะครับนะก็น่าจะสู้อะไรเทพเจ้าข่อยไม่ได้แล้วแหละนะครับเนื่องจากไอ้เจ้าแห่งนรกเนี่ยมันชนะทุกอย่างเลยนะครับดูมัน โอ้โหแล้วแม่งฆ่าเร็วด้วยนะครับมันแบบ กว่าเป็นไฟดิสโก้เลยอ่ะดูดิตายเรียบเคียบ แองแมงนะครับตายหมดเลยนะครับดูในเงานะครับมันมีแสงอะไรมันมีลูกหินอะไรคุ้มกันตัวมันด้วยนะครับโคตรเจ๋ง ท่านผู้ชมไหนผมลองเอาเทพเจ้าข่อยกับเทพเจ้าข่อยมาเจอกันดิจะเป็นยังไงนะครับปั๊บเอาละโอ้โห เอาดิเทพเจ้าข่อยที่มาก่อนนะครับ ชนะเฉยนะครับแล้วโอ้โหอันนี้กลายเป็นแสงไฟสีฟ้าเลยว่ะเอ้ยแสงไฟสีทองเลยนะครับนะไม่มีอะไรดำๆเลยครับหลังจากที่ อุปกรณ์หล่นออกจากตัวนะครับนะอ๋ออันนี้คือเม็ดพลาสมานะครับที่หมุนอยู่รอบตัวมันนะครับนี่อันเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้มันคือเม็ดพลังยิงเหรออ๋อถือว่ามันยิงเป็นไฟดิสโก้นะครับนะ อ้าวเล่นกับใครไม่ได้นะเทพเจ้าข่อยพวกเราไม่เชื่อเรื่องเทพเจ้าเว้ยใครสร้างเราไม่ใช่หรอกเมื่อพ่อแม่เป็นคนสร้างเรามาตั้งหากนะครับนี่ไอ้พวกนี้ความเชื่อแบบผิดๆมึงเตรียมตัวตายได้เลยนะครับนะไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าอย่างนั้นหรอ พวกเราโอ้โหมันยิงเรือเราพังเลยเราสร้างมาเป็นปีแม่งพังใน1 วินะครับนะตายนะครับโอ้ยังเหลือฉันยังเหลือฉันเทพเจ้าฆ่าฉันไม่ได้หรอกเว้ยเพราะว่าฉันคือคนสร้างเทพเจ้าแม่งพูดไปเรื่อยแล้วนะครับนะเอาละไปเร็วพวกเราวิ่ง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 เอาติดเศษซากเรือนะครับนะเดินไปไม่ได้นะครับเทพเจ้าข่อยก็ไม่เคลื่อนด้วยนะครับเทพเจ้าข่อยบอกว่าแต่แกอยากฆ่าฉันก็เดินมาหาฉันสิไอ้พวกโง่นะครับนะเอาละตอนนี้นะครับไอ้นี่แบบ จัดการแม่งเลยยูฮูไปแล้วกูเอาเศษซากเรือมาด้วยนะครับ <laughs> เอาละแกฆ่าครอบครัวฉันไอ้เทพเจ้าแอะ นึกว่าจะมีอะไรต่อสู้ที่มันเวอร์ๆนะครับนะก็นึกว่า พูดออกมาแล้วจะมีพลังนะครับแต่สุดท้ายแม่งก็เหมือนเดิม เฮ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทำอะไรดูท่านผู้ชมดูนะดูนะแม่งจะเป็นอะไรที่โคตรฮาเลยนะครับเดี๋ยวดูได้ดูนี่ดูนี่ดูนี่นะครับนะมันเป็นบั๊กในเกมนะครับนะเวลาเริ่มเกมใหม่มันสิ่งของที่เราสร้างนะครับมันจะเด้งนะครับคอยดูนะคอยดูนะคอยดูนะท่านผู้ชมคอยดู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 ดิ พวกเราโอ้โหเรือแม่งสมบัติพวกเราปลิวหมดเลยนะครับ <laughs> ปลิวตกหมดเลยนะครับนะโคตรเจ๋ง เอาละครับต่อมาผมอยากให้เจอตัวนี้นะครับนะโอ้บิ๊กชุนกันนะครับกระต่ายยักษ์ที่ถือไพ่อูโน่ตัวละครที่เคยโหดมามากที่สุดในเกมนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเทพเจ้าคอยแล้วแหละเอาละนะครับลองเจอกันดูครับจะเป็นยังไงนะครับเอาละลุย โอ้ตายบิ๊กชนกันกู ก่อนเราเคยโหดที่สุดแต่คราวนี้เรากากที่สุดแล้วนะครับเจอเทพเจ้าข่อยสังหารโหดนะครับตายนะครับโอ้โหท่านผู้ชมต่อมาเอาเป็นพวก monster ละกันนะเนี่ยโอ้โหไอ้นี่นะครับไซบอร์กเวอร์ชันลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยดิคือโคตรโหดนะครับนะแล้วก็คิงกิดอร่าไอรอนแมนมาดิรูทิสลุมจะเป็นยังไงครับก็ซิร่าก็มาเอาดิรุมเลยครับนะป้าบมาดิตบมาจับโอ้โหเรายิงมันแล้วมันให้ตายหมอนี่เอามันเป็นใครอ๋อข้าคือเทพเจ้าข่อยคนสร้างพวกแกงอะไรโอ้โหพวกเราก็เลยขึ้น อ๋อเจอ ตายนะครับเรียบร้อยไม่สู้ มาต่อมานะครับรวมพลฤาษีนะครับนะฤาษีบอกพวกเราจะจัดการท่าน เนื่องจากท่านนั้นเปลี่ยนไปข้าควรเป็นวาเรเทพเจ้าก่อนเราจะไม่นับถือท่านแล้วเราใช้พลังท่านฆ่าท่านเองเอาละเว้ยนะครับฤาษีแม่งทรยศเทพเจ้าข่อยว่ายังไงนะครับจังหวะนี้โอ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 ้เทพเจ้าข่อยเจอพลังตัวเองนะครับฤาษีบอกพวกเราสู้ตายสู้ตายเอาละเว้ยเอาละเว้ยลุมใส่พลังใส่เทพเจ้าข่อยนะครับนะพลังของเทพเจ้าข่อยใส่เทพเจ้าข่อยเองนะครับฤาษีเทพเจ้าข่อยบอกโอ้พลังนี้พวกเจ้าคิดว่าจะมาสู้ฉันได้หรอไม่มีทางตายอยู่ดีนะครับฤาษีกูตายนะครับโอ้21 ตัวรุมไม่ยังไม่รอดอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะตายนะครับนะซี่ไงแก เอาละครับต่อมาเจอกับเทพเจ้ามังกรนะครับโอ้โหมือขวาของเทพเจ้าข่อยที่เทพเจ้าข่อยไว้ใจนะครับแล้วตอนนี้เทพเจ้าข่อยก็บอกเฮ้ยอย่าไว้กับข้าอย่างนั้นเหรอ แกจะเอาพลังของฉันที่ฉันให้แกเนี่ยไอ้มังกรเนี่ยมาสู้กับตัวฉันเองอย่างนั้นเหรอนะครับนะเทพเจ้ามังกรบอกโอ้ผมแค่อยากลองกับท่านว่าท่านนั้น แข็งแกร่งจริงๆหรือเปล่า โอเคนะครับเทพเจ้ามังกรอยากลองวันเดี๋ยวจัดให้นะครับนะมาเอาละเริ่ม โอ้โห ผมไม่น่าซ่ากับหัวหน้าข่อยเลยเทพเจ้าข่อยเก่งจริงๆนะครับนะข้าก็บอกแล้วไม่มีอะไรหยุดข้าได้ข้าคือเทพเจ้าข่อยเบือกนะครับนะอ้าว ตายนะครับนะ ไปสู้กับเจ้าของพลังได้ไงล่ะบัดโถไอเทพเจ้ามังกรเอาล่ะครับสำหรับวันนี้จบกันไปที่บักโซนิกนะครับความเร็วแสงนะครับนะโอ้ ผมมาแล้วครับพี่ ไปแล้วปะจับโซนิกไม่ทันหรอกอะโซนิกบอก
จับทันได้ไงวะแม่งกูตายเลยแอะ
นะครับนะโอ้ยนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับในการเล่นคอนเทนต์เทพเจ้าข่อยนะครับนะทุกคนก็ได้รู้นะครับว่าแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับในการใช้เลเซอร์รู้สึกว่าจะโหดมากนะครับแค่จิ้มชี้นิ้วชี้นิ้วตาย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 นะครับนะท่านสังเกตเลยครับนะครับตัวนี้นะครับนะจะคล้ายๆกับอาวุธของเทพเจ้าข่อยในเกมแท็บเลยนะครับนะ นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คอนเทนต์เทพเจ้าข่อยก็ใน ARBS ก็จบไปเท่านี้แหละบาย